สวัสดีเพื่อนๆครับ BITCOIN ในวันนี้ดีดตัวสู่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ครับ ในภาพ week เนี่ยเกิดสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้น ซึ่งในอดีตล่าสุดเนี่ยส่งผลทำให้ราคา BITCOIN ดีดตัวมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกเหนือไปกว่านั้นแล้วเนี่ยเหล่ากองทุนต่างๆ ยังไล่เก็บ BITCOin อย่างต่อเนื่อง สี่ วันติดต่อกันแล้วครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งในฝั่งของ part ทองคำเองครับก็ยังคงดีดตัวทำ all time high และพฤติกรรมของแท่งเทียนยังคงมีแรงซื้ออยู่ ผมจะยังมองโอกาสของทองคำที่จะยังไปต่อได้ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกประเด็นของ BITCOin และก็ทองคำในวันนี้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สาม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ BITCOin เนี่ยนะครับเกิดสัญญาณการกลับตัวในภาพ week นะครับและก็มีสัญญาณจาก เอ็ม เอ ซี ดี ที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเป็นสัญญาณที่ผมเนี่ยกำลังโฟกัสอยู่นั่นเองนะครับและก็ในฝั่งของทองคำเองนะครับก็มองโอกาสที่อาจจะเป็นการพักตัวเพื่อที่จะยังไปต่อได้ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกถึงประเด็นของ BITCOin และก็ทองคำในวันนี้กันนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆผมก็ฝากกดไลค์กำลังใจผมกันหน่อยนะครับใครที่เพิ่งได้มารับชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับในฝั่งของไอเดียในการเทรดนะครับเพื่อนๆทั้ง crypto และก็ forex เพื่อนๆสามารถ support ผมได้ผ่านทาง YouTube Member นะครับตกเพียงแค่วันละ ยี่สิบ บาท เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับเพื่อนๆกดสมัครได้เลย จะมีการอัปเดตข้อมูลที่โพสต์นะครับและก็จะอยู่ใน Discord นะครับเพื่อนๆสามารถมาดูวิธีนะครับการเข้า Discord ได้ที่ลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปหรือสแกน Discord ที่หน้าจอก็ได้นะครับเอาล่ะเพื่อนๆในฝั่งของสัญญาณการกลับตัวของ BITCOIN นั่นคือสัญญาณ Hidden Bullish Divergence นะครับที่เกิดขึ้นในภาพ week นั่นเอง นั่นคือการขัดแย้งกันของราคากับโมเมนตัมครับราคามีการปรับตัวสูงขึ้นแต่โมเมนตัมต่ำลง ในอดีตที่ผ่านมาครับช่วงประมาณกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยส่งผลทำให้ราคานะครับจากประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆดีตัวกว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสู่ประมาณหลักแสนเหรียญหรือ all time high ล่าสุดนั่นเอง ถ้าผมขยายภาพให้เพื่อนดูก็จะเห็นได้ว่านะครับพฤติกรรมล่าสุดนะครับก็คือดีตัวจากชุดนี้ครับเพื่อนๆไปสู่ all time high ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในชุดปัจจุบันก็เกิดสัญญาณนี้เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ผมให้เพื่อนโฟกัสนั่นก็คือสัญญาณจาก เอ็ม เอ ซี ดี ครับที่อ่อนตัวลงในภาพ week ซึ่ง week นี้กำลังที่จะอ่อนตัวลงแต่ยังไม่ได้ปิด week ฉะนั้นเราอาจจะต้องรอให้พฤติกรรมของแท่งเทียนเนี่ยปิด confirm ก่อน และก็สิ่งสำคัญเลยก็คือกว่าราคา BITCOIN จะกลับตัวได้ในภาพใหญ่ๆจริงๆแล้วเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Week นะครับสองเส้นนี้เนี่ยจะต้องมีการ cross ใกล้กันก่อนนะครับและค่อยจะมีการดีดตัวกลับขึ้นไป หรือเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงได้ และก็สัญญาณที่สองครับนอกเหนือจากเราโฟกัส เอ็ม เอ ซี ดี แล้วสัญญาณที่สองนั่นก็คือ ราคาใน Time Frame Week จะต้องมีการยืนเหนือเส้นสีแดงๆแบบเต็มๆแท่งให้ได้ก่อนนะครับถึงจะมีการดีดตัวเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงได้ ฉะนั้นแล้วนี่คือ สอง สัญญาณที่เราจะต้องโฟกัสกัน นั่นคือในภาพ week week นี้ เอ็ม เอ ซี ดี จะต้องมีการอ่อนตัวแท่งแรกก่อนนะครับ และก็พฤติกรรมของแท่งเทียนจะต้องยืนเหนือโซนประมาณ เก้าหมื่น ดอลลาร์แบบเต็มๆแท่งให้ได้ แต่การเข้าเทรดแบบนี้ไม่ใช่การเข้าเทรดนะปลายไส้เพื่อที่จะไปขายปลายยอด แต่จะเป็นการเข้าเทรดเพื่ออยู่รอดในตลาดได้แบบยั่งยืนทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้แบบยั่งยืน ไม่ใช่ที่จะมาพลิกชีวิตอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ใช่จุดเข้าเทรดที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆทีนี้ผมจะเอาให้ดูก่อนครับว่าทำไมผมถึงยังไม่รีบร้อนนะครับ เนื่องจากพฤติกรรมของแท่งเทียนในภาพ week เนี่ยนะครับจะมีการวิ่งติดต่อกันประมาณ สาม แท่ง แล้วก็จะมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นเท่าที่ผมสังเกตนะครับก็ถ้าหากเป็นช่วงที่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เส้นสีแดงนะครับจะมีการดีดตัวขึ้นมาทะลุเส้นสีแดงนะครับดีดตัวประมาณ สาม แท่ง แล้วก็เกิดสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น สุดท้ายก็ยัง drop ตัวลงอยู่ดีนะครับแล้วก็จะมีการดีดตัวขึ้น สาม แท่งนะครับเพื่อกลับไปยืนเหนือเส้นสีแดงให้ได้ พอยืนเหนือได้เห็นไหมครับว่าเขาจะไม่มีการ drop ตัวลงมาเลยนะครับถ้ายืนเหนือได้จะเป็นการปิดแบบทิ้งไส้เอาไว้ฉะนั้นพฤติกรรมต่อจากนี้เราก็รอเพียงแค่นะครับแท่งเทียนเนี่ยดีดตัวเหนือเส้นสีแดง และมีการทิ้งไส้เทียนเหนือเส้นสีแดง เราถึงจะโฟกัสว่า Bitcoin ต่อจากนี้อาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว และก็มีโอกาสหรือมีแนวโน้มที่ Bitcoin จะดีดตัวอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นตามเส้นสีเขียว แต่ถ้าหากพฤติกรรมของ Bitcoin ดันมีไส้เทียนทิ้งเอาไว้หรือมีแท่งกลับตัว นั่นหมายความว่าพฤติกรรมของ Bitcoin ก็จะมีการย่อพักตัวอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นตามเส้นประสีแดงที่ผมทำเอาไว้ ก็คือจะลงมาทดสอบ demand zone ในชุดนี้นะครับจะเป็น demand zone ที่แข็งแรงและผมมองว่าก็เป็นจุดที่เราจะยังมองข้ามไม่ได้นะครับคือราคามีโอกาสที่จะ drop ตัวลงมาอยู่ เพราะว่าพฤติกรรมในอดีตเนี่ยมีโอกาสที่ราคา drop ตัวลงต่ำกว่าเส้นสีส้มๆเพื่อไม่หลุดเส้นสีเหลือง นี่ก็คือผมทำเอาไว้ก็คือไม่หลุดเส้นสีเหลือง แต่มีโอกาสปิดต่ำกว่าเส้นสีส้มนั่นคือพฤติกรรม สอง พฤติกรรมนี้ผมยังคงมองว่ายังมีโอกาสที่ Bitcoin จะวิ่งแบบนี้อยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราปรับไปดูในภาพของ Daily กันบ้าง ซึ่งจะเป็นในภาพย่อย โครงสร้างราคาในภาพของ Daily เนี่ยไม่ได้มีการ confirm เลยว่าราคา Bitcoin ได้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง จากการวิ่ง sideway ขาลงชุดนี้กลับไปเป็นขาขึ้นแล้วนะ ยังไม่ได้มีการ confirm ในชุดนั้นเลย ตามโครงสร้างของ Dow Theory นะครับถึงแม้จะมีสัญญาณการกลับตัวจาก Divergence ก็ตามฉะนั้นเราพฤติกรรมของ Bitcoin เนี่ยนะครับผมอาจจะรอนะครับให้ราคาดีดตัวทะลุขึ้นไปเลย ยิ่งดีดตัวไปสู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน หรือ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ยิ่งดี เพื่อให้ราคานะครับขึ้นไปเคลียร์นะครับ supply zone และเกิดการพักตัวเกิดขึ้นนะครับซึ่งผมก็จะมองการเข้าเทรดเป็น สอง เคสด้วยกัน นั่นก็คือในชุดแรกนะครับจากการย่อพักตัวโดยที่จะ เอส แอล ที่ low ล่าสุด หรือเคสที่ สอง ถ้าหากราคามีการ drop ตัวลงมา และไม่มีสัญญาณการกลับตัวในเคสแรก ผมก็จะโฟกัสในการเข้าเทรดจุดถัดไปนั่นก็คือ demand zone ที่ราคาจะต้องมีการ drop ตัวทำ lower low ใหม่ หรือต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ผมถึงจะโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะเพื่อนๆผมจะยังโฟกัสในการรอ ช้อน Bitcoin หรือ crypto อยู่เหมือนเดิม เนื่องจากผมมองว่าหลากหลายเหรียญเนี่ยลงมานานพอสมควรแล้วลงมาในจุด demand zone แล้ว ผมก็มองว่าการเข้าเทรดฝั่งขาขึ้น จะยังได้เปรียบอยู่สำหรับในการเทรด Bitcoin เนี่ยผมก็จะมองหน้าเทรดประมาณนี้นะครับ ก็จะมองเป็น สอง เคสด้วยกันก็คือว่าในภาพ week เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีและจาก MACD รอเพียงแค่ราคานะครับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในภาพย่อย หรือรอเพียงแค่ราคาในภาพ week เนี่ยกลับไปยืนเหนือเส้นสีแดงๆให้ได้แบบเต็มๆแท่ง และก็ทิ้งไส้เทียนไว้แบบนี้ก่อนแบบมีแรงซื้อเข้ามาและไม่ยอมหลุดและ ผมก็จะโฟกัสว่า Bitcoin ต่อจากนั้นเนี่ยจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมทั้งเราจะเห็นได้ว่าในฝั่งของเหล่ากองทุนต่างๆเนี่ยก็เริ่มไล่เก็บ Bitcoin แล้วนะครับเอ่อเป็นประมาณ สี่ห้า วันติดต่อกันแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เลยนะครับ นอกเหนือไปกว่านั้นแล้วเนี่ยในฝั่งของสถิติในเดือนของเมษายนเองจริงๆแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันสิบหก เนี่ย สถิติของ crypto ก็ค่อนข้างปิดบวกเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ มีเพียงแค่ช่วงปีล่าสุดที่ปิดติดลบกันไป เดี๋ยวเราก็เข้าไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ซึ่งผมจะยังมองว่าโอกาสในช่วงเดือนประมาณเมษายนขึ้นไปเนี่ยจะยังเป็นโอกาสที่ดี และก็ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ เองนะครับ หลากหลายเหรียญนะครับในภาพ week ยังอยู่ในช่วงโซนที่มีแรงขายมากจนเกินไป ซึ่งผมก็มองว่าอาจจะเป็นจุดเข้าเทรดที่ได้เปรียบถ้าหากเหรียญนั้นเนี่ยนะครับมีสัญญาณการกลับตัวด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าการที่ราคาอยู่ในโซน oversold แล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าเทรดเสมอไปนะเพราะว่าราคาจะมีการปรับตัวลงหรืออยู่ในโซน oversold อย่างต่อเนื่องก็ได้ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องโฟกัสเพียงแค่บางเหรียญที่ยังไม่ได้มีการเสียโครงสร้าง หรือมีสัญญาณการกลับตัวเท่านั้นนะครับ โอเค เรามาจะมาย่อยดูในฝั่งของ altcoin กันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ Solana กันเลยเลยกันนะครับ จริงๆแล้วในฝั่งของ Solana เนี่ยพฤติกรรมของแท่งเทียนเท่านั้นนะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ เพราะว่ามีการมาทดสอบ demand zone นะครับในชุดนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าพฤติกรรมของแท่งเทียนมักจะมีการทิ้งไส้และก็ sideway และก็ดีดตัวได้ ในชุดนี้เนี่ยก็มาทดสอบ demand zone เดิมเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า MACD ในภาพ week เริ่มอ่อนตัวอีกแล้ว นี่อาจจะเป็นจุดเข้าเทรดที่ได้เปรียบสำหรับ Solana ก็ได้นะครับ เพราะว่าจุด เอส แอล ก็ไม่ได้ไกลมาก ซึ่งจะเป็นในฝั่งของโซน Fibo นะครับที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ที่ราคาของ Solana ในภาพ week ไม่ยอมหลุดนะพฤติกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในภาพใหญ่นะครับเพื่อนก็จะเห็นว่าแท่งเทียนแท่งนี้มีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้แล้ว อาจจะเป็น reaction ในการกลับตัวก็ได้นะครับเพื่อนๆลองไปโฟกัสกันเพิ่มเติมนะครับในฝั่งของไอเดียการเทรด crypto เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาดูที่ Discord ได้นะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็ลองติดต่อแอดมินดูได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะคอย support ให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็ผมก็มีเทรดเอ่อ ADA กันไป หนึ่ง ไม้นะครับ ก็โดน SL ไป หนึ่ง ไม้นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จริงๆแล้วก็เทรดฝั่งขาขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่โดนกวาด SL ไปก่อน แล้วก็ราคาก็ดีดตัวในวันนี้เลยนะครับ ซึ่งในฝั่งของเพื่อนๆใน community เองเนี่ยก็มีการวางแผนไอเดียในการเทรดเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นในฝั่งของ Bitcoin นะเขาก็น่าจะ ที พี กันไปแล้วนะครับ ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยกัน support ในการเทรดช่วยกันวางแผนในการเทรด แล้วก็แชร์ setup ในการเทรดกันนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยได้ใน community ของผมนะครับผ่านทาง Discord นั่นเองนะครับอ่ะเรามาอัปเดตทองคำกันบ้างนะครับ ซึ่งทองคำเองนะครับในภาพระยะสั้นเนี่ยก็ยังคงวิ่งเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ และก็เริ่มมีการดีดตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ แต่ผมจะยังมองโอกาสในการพักตัวเพื่อที่จะ เทรดฝั่งขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับจุดที่จะโฟกัสในการเทรดเนี่ยอาจจะมองเป็นการย่อตามโซน Fibo ต่างๆนะครับเพื่อนหรือย่อตาม demand zone นะครับตั้งแต่ช่วงประมาณ สามพันยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยเป็นชุดแรกนะครับถ้ารับไม่อยู่ผมจะไปโฟกัสที่แถวๆ low เดิมเลยนะครับประมาณช่วง สามพันห้าร้อย ดอลลาร์จนถึงช่วงประมาณ สามพัน ดอลลาร์โดยประมาณแถวๆนี้นะครับก็จะยังโฟกัสเทรดในฝั่งของขาขึ้นอยู่นะครับเป็นการย่อแล้วก็เทรดฝั่งขาขึ้น ซึ่งในฝั่งของห้อง Member ทองคำเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตในฝั่งของแผนเทรดแบบฟรีๆกันด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถรอติดตามกันได้นะครับใครที่เทรดทองคำอยู่ก็ลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับเพื่อนๆครับสรุปคลิปนี้ผมก็มองว่า Bitcoin เนี่ยก็รอปิดแท่งเทียนใน Time Frame Week กันก่อนเลยกันนะครับอาจจะรอให้ราคาเนี่ยกลับไปเหนือสักเส้นสีแดงหรือประมาณ เก้าหมื่น ดอลลาร์แบบเต็มๆได้ก่อน ผมถึงจะโฟกัสในการเทรดเพิ่มเติมหรือมองว่า Bitcoin อาจจะกลับตัวได้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งและก็ในฝั่งของทองคำเองนะครับก็จะยังมองเป็นโอกาสย่อเพื่อที่ยังไปต่อของทองคำอยู่นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนนะครับดีใจที่ได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวันกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ